สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เราก็ไปซื้อถ้วยจานชามมาแล้วนะคะ ก็มาที่วัดนะคะ พระท่านอยู่ไหมนะคะ เพราะว่าไม่ได้นัดไว้นะคะ
มาเห็น
ก็ซื้อของก็มาเลยนะคะ
ทำกุฏิใหม่
กุฏิ
กุฏิ
น่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้น
โบราณ
ไม่มี
ท่านไปไหนไม่รู้เดี๋ยว ท่านมีกิจนิมนต์หรือเปล่าไม่รู้
ใช่น่าจะใช่
เนาะเราก็กลับไปก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วค่อยมาใหม่
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวค่อยโทรหาท่าน
ค่ะ
หรือท่านอยู่ข้างหน้า
อ้าวของฝากจาก
สำหรับแม่เป็น
ลูกสาวนะคะ
อันนี้มันเป็นขวด
ซื้อยี่ห้อดีเลยนะเนี่ย
แมคโคร
เออ
ใส่เป็นถุงก็ได้หกถุง
มาแบบโรยลา
โอ้ป่ามาถึงแล้ว โอ้จ่าเอ็มด้วยบ่ามืดด้วย
อาหารสำหรับคน
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่
ปลาน้อยมาอ๋อเจ้านี่
นั่
ปลาสลิด
ปลาพลวะ
ปลาอันนี้ปลาน้อย
โอ้เอามาเอ็นเลย
เยอะมากทั้งคน
เอาจียางนี้ไม่ใส่ได้ดิไง
เอา
ยังไอ้กันเดี๋ยวนี้
อันนี้ของฝากจากลูกชาย
ขนมเจ้าเคย
เคยกินแบบนี้บ่แบบนี้
เอ้ากระนาที่เจ้าดูแล
โอ้จ่าเอ็มได้อะไรมาฝากจ่าเอ็ม โอ้ของเลโก้
เหมือนกัน
โอ้ยมีของมาฝากย่าชีบอก
ขนมขนม
ขนมขนมของล็อกกี้
อันนี้ก็มองล่างห้องน้ำบ้าข่อย
ปากนมปากนม
มาก็ลูกก็ร้อง
หน้าที่กันอันหนึ่งเขาแล้วว่าหน้าที่กันนั่นหิวได้เลยนี่น่ะ
หิวมืดหิว
เนี่ยมันไปโกหัวกัน
เอ๊ะตกหิว
อะไร
ไปทั้งวันอย่าทะเลาะกันลูกเอ้ยจำปีอย่า อย่าให้แม่ดุนะเอ้า จำปี เอาให้จำปา จำปากินอยู่ตรงนี้ลูก อย่านะจำปีนะอย่านะเดี๋ยวโดน อย่าทะเลาะกันนะรักกันนะ รักกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
พอได้ที่ส่งไปนะถึงแล้ว ส่งถูกไป
เอาอีบ้า นี่เหมือนข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เอ่อจะเป็นคนชอบกินบาท
ข้าวนี้ก็เหนียวจริงเนาะ แอน
หืม
ตีกลับเราตีกลับไว้ฮะนี่บอก
ไปเลย
นี่แหละ ใช่ตีกลับไว้ฮะนี่ไม่แม่นคนละอัน แต่ไม่ได้คนรับอันนี้นะ เพราะเมื่อคืนกันแต่งกับประกาศเมื่อคืนนี้มื้อนี้ของมันต้องหอบมันจะตีกลับหอดเฮาไว้
ข้านุ่งว่าขวัญมันว่าขวัญเฮา
เป็นมื้ออื่นมื้ออื่น
เจ้าได้ยังเอาเมื่อไหร่อัน บักมืดโอ้ยของเจ้าผ่าเขามันเป็นเยอะ มันว่าเสื้อผ้ามันหลายแต่พอมันซักบักคืนมันคืนเนาะ
แล้วว่าจังสันบ่ แล้วว่ามันเลยบ่ ต้องงงมีเกียร์เนี่ยสัน
โอ้ลืมลืมลืม
น้ำมันไหม
ลืมเอาฝากพันหัว
แล้วรู้บอกมันเลยบ่
ค่ำแล้วนะคะ ก็ออกมาปิดประตูนะคะ ป้าก็เดินทางกลับมาถึงแล้วนะคะ ป้าบอกหิวข้าวนะคะกำลัง ป้าย่าชีกำลังหุงข้าวอยู่ ป้าซื้อกับข้าวมาแล้ว มืดไวจังเนาะ ไปทำธุระแป๊บเดียวกลับมามืดซะแล้วนะคะ จะเอ็มมาอยู่ทางด้านหน้านะคะ จะเอ็มจะเป็นกองทัพหน้านะคะส่วนเราก็อยู่กองทัพหลัง ปิดประตูก่อนนะคะ นะปิดประตู ปิดประตูเสร็จแล้ว เราขึ้นบ้านไปดูลูกๆก่อนนะ แม่มาแล้ว ดูดูเขาเล่นด้วยกัน มาหาแม่แล้ว หาเงิน หาเงินแม่มาแล้วลูก แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้วแม่มาแล้ว มาหาแม่เร็ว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  โอ้แม่ไปสักค่ำมืดเลยนะนั่งลงก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูคิดถึง แม่มาแล้วแม่มาแล้วนี่เขาเล่นด้วยกัน เฮ้ยเขาเล่นด้วยกันนะ รักกันรักกันรักกันเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน ลบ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  ลบกันลบกัน เดี๋ยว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  เออ หลบรถหลบรถหลบรถ หลบรถนะ หลบรถนะลูกหลบรถก่อน ไปเข้าไปหลบรถก่อนเร็ว เข้าไปหลบรถก่อนเร็ว เข้าไปหลบรถก่อน แถวสิลูกโอ้ยนั่งกินให้เป็นระเบียบหน่อย จะได้ไม่เหยียบถาดอาหาร นั่งลงลูกเออ มันตกดินแล้วไม่ต้องกินนี่นี่กินตรงนี้นะ กิน อ่ะแหละอร่อย เจ้าพารวยมากินเร็ว นั่งกินนั่งกิน กินลูกกินกินกินนี่อร่อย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  บายไม่เหยียบ ไม่ให้เหยียบ เนี่ย อีกตัวหนึ่งเขาไม่สบายก็เลยแยกค่ะ คุณหมอบอกให้แยกนะแยกขาดอาหาร เฮ้ยน่ารักจัง สอนรู้เรื่องแล้วเนี่ยนั่งกินแล้วเนี่ย เห็นไหม น่ารักจังเลย เป็นเพื่อนกันกินด้วยกัน ไม่ว่าจะซื้อตะกร้ามาก็ลืมเนาะตะกร้าใบใหญ่ๆเนี่ยลืมเลย กินกินนั่งกินนั่งกิน นั่งลง ถ้าใครไม่นั่งนะโดนสินั่งลงสิ นั่งลงสินั่งลงสิ ต้องสอนสักสามวันเดี๋ยวเขาก็จะรู้ เฮ้ยเก่งจังเลยกินกินกิน รู้จักนั่งกินเนี่ย น่ารักจัง เป็นเด็กดีนะ เออรู้จักนั่งกินเนี่ยเป็นเพื่อนกันกินด้วยกัน หนูอยากกินนมหนูก็กินได้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ